ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะพาน้องเสาห้ากลับบ้านนะครับผม เพิ่ง เอาน้องพลอยน้องน้ำโชคกลับบ้านเสร็จนะครับ ก็นี่ก็จะพาเขาลงไปเล่นน้ำครับ ครับผมลงไปอาบน้ำ ครับผม ก็เดี๋ยวเอาลงมาใส่ออกก่อนนะครับ ก็วันนี้ คุณแฟนก็จะ มาส่งนะครับ เพราะว่าช้างผูกไว้ สุด ไอ ที่ของผมนะครับ อันนี้จะเป็นที่ของคุณยายนะครับ ที่นาครับผม ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ของคุณยายนะครับ ก็ วันนี้ก็ค่อนข้างอากาศร้อนนะครับเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ กินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวก็ลงเล่นน้ำก่อนเย็นๆนะครับ วันนี้ ก็นี่ก็ประมาณ5 โมงกว่านะครับ เกือบ6 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปก็ส่งฉายตัดหญ้านะครับ เพราะว่าวันนี้ภารกิจตากข้าวด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ เยอะครับผม ก็จะถ่ายคลิป อยู่ด้วยกันนะครับ ลงนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูนะครับ อยู่สร้าง4ตัวนะครับ ให้เสร็จภารกิจตากข้าวก่อนนะครับ ก็เหลืออีกที่2ที่นะครับ3ที่นะครับ ก็ ยังไม่เกี่ยวข้าวไม่หมดนะครับ ก็ ถ้าเสร็จเกี่ยวตากเอาข้าวขึ้นเล้าเสร็จ ขึ้นยุงเสร็จนะครับ ก็จะได้ถ่ายคลิปด้วยกันนะครับ ก็รอรถเขาไปเกี่ยวข้าวให้นะครับ รอคิวนะครับ อันนี้น้องสาวห้าก็ กลับบ้านหลังสุดเขาเลยครับวันนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บเออ อันนี้จะเป็น เขาเรียก จะเป็น ที่นานะครับ ที่ใช่ที่นาครับคือเป็น หนองนะครับ เฮ้ย นั่งลงเลย นั่งลงเว้ย นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงเลย อึ๊บ หมดน้ำเลยครับ เล็กอยู่ครับ เพียงเกือบ ท่วมเสาห้าครับนั่งลงเลยนั่งลง รับลงเลยรับลงโอ้ ไม่รับลงครับกินอย่างเดียวครับ โอ้โหเห็นใครใส่เสื้อสีส้มมาตกใจครับผม นึกว่าคนมาจากไหนครับนึกว่าคนป่าคนดงนะครับ น้องสาวห้าคิดอยู่ไม่ใช่คนป่านะครับ คนบ้าครับผม <laughs> หยอกเล่นนะครับผม ความสุขของ ควานนะครับผม ลูกชายต้องกลับนกชายต้องกลับบ้านเย็นนะครับ ว่าน้องจะปล่อยให้น้องชายกินเยอะๆครับ ลูกชายครับรับลงเลยรับลงรับลงเรื่องเรื่อง เดี๋ยวเลยรับลงเว้ยแม่ไหม รับลงง่วงรับลง รับลงเว้ย เรื่อง รับลงแม่ แม่แม่แม่ แมวลงมาแมวลงมา พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วครับพระอาทิตย์ครับ รับลงมวย อันนี้เขาก็ เก็บผักบุ้งนะครับเอาไปทำก๋วยเตี๋ยว เก็บผักบุ้งไปขายนะครับผมหารายได้เสริมนะครับผม ก็ ไม่มีดูครับผม เขาจะหาเก็บผักบุ้งนะครับ เป็นรายได้เสริมก็ดีครับผมก็ช่วยๆกันนะครับ ดีกว่า งงแงงครับผม <laughs> ดูเขาเล่นหน่อยครับ อ๋อเล่นหน่อยครับ อากาศร้อนวันนี้เล่นหน่อยครับ ดู วันนี้เอาน้องอะไรครับน้องปุ้มปุ้ยนะครับไปลงไปเล่นสระนะครับคุณแม่ดาว <laughs> ไปเหยียบเสียบสระ <laughs> แต่ <laughs> วันนี้คุณแม่ว่ากินได้ห้ามลงเล่นเพราะว่าดินมันยังไม่แข็งครับผม แกพูดบอกก็เลย <laughs> ด้วยความมึนนะครับ <laughs> ไม่ใช่มึนครับช้างเขาเห็นน้ำเขาก็อยากเล่นน้ำครับ เขาก็อยากเล่นน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับ ตัวสะอาดแล้วครับผม ไม่ต้องถูขี้ไคลเยอะครับน้องเสาห้าเพราะว่าเขานี่ เป็นช้างที่ผิวสวยครับผม ผมว่างาออกเร็วนะครับผม งาเขานะครับ ก็อยากจะเห็นความไอตอนที่เขาโตนะครับงาเขาจะออกมาแบบไหนนะครับผม บานขนาดนี้นะครับ <laughs> ยังไม่งอนเลยครับ งอนนะครับยังแบบ เขาเรียกงอนนะครับ ก็ยังไม่งอนหากันนะครับก็ อย่า ดูครับดู <laughs> เขาจะตื่นคนใส่เสื้อสีส้มดูครับ ตามองแล้วครับผมดูครับ ใครวะใครวะใครวะ ใครวะ น้องเสาห้าตื่นเลยครับผมไม่ส่งเสียง อย่ามาใกล้นะครับเดี๋ยวน้องเสาห้าเตะกระเด็นถึงบ้านเลยครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับผมพูดเล่นๆกันนะครับก็ตรงนี้หญ้าสวยครับผม ดูครับผม นี่ครับ ลูกชายผมต้องกินให้อิ่มนะครับ น้องเสาห้านี้ผักบุ้งเขากินนะครับผม เขากินได้หลายอย่างครับโอ้ หมดกัด ก็ อย่างนี้ครับบ้านนอกเราครับบ้านนอกคอกนาเราก็เป็นอย่างนี้ครับ หมดกัด ก็อาจจะ ธรรมชาติบ้านเราก็เป็นอย่างนี้ อากาศสดใสบริสุทธิ์ครับผม บ้านนอกเรา ก็ท่านใดที่แวะมาชม ก็จะมีบ้า จะมี เขาเรียกอะไรครับโฮมสเตย์นะครับก็จะมีโฮมสเตย์เป็นของคุณน้านะครับก็ไม่มีแอร์นะครับ <laughs> จะเป็น <laughs> พัดลมนะครับ ก็อยู่ติดกับ อะไร น้องสายฝนนะครับผม อยู่ใกล้ๆกัน มองหน้าต่างก็เห็นช้างเลยครับ บรรยากาศโรแมนติกครับผม เดินเป็นธรรมชาติครับผม บรรยากาศบ้านผมก็ครับก็ค่อนข้าง ไม่คนไม่เยอะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับก็ไม่เล็กมันก็ไม่เล็กนะครับ ก็จะเป็น3หมู่บ้านนะครับ มีบ้านสโหนบ้านศาลาบ้านม่วงงามนะครับ4หมู่บ้านนะครับบ้านนพยอมอีกครับผมก็เป็นหมู่เดียวกันครับผมแต่เขาเรียก อะไรนะครับเขาเรียกเป็นโซนนะครับเป็นหมู่บ้านนะครับ แต่ ก็หมู่บ้านเราก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับไม่ถึงกิโลครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลครับผม ก็เขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ก็ธรรมชาติล้อมรอบนะครับ ดูครับวันนี้กินอิ่มไหมครับน้องสาวห้าท้องป่องเลยครับ โอ้โห โอ้ยุงเยอะครับผม ก็ยังไม่ได้ไปซื้อไฟกันยุงนะครับผม ก็ FC ท่านใดใจดีก็ซื้อส่งมาให้หน่อยครับ <laughs> ไฟยุงนะครับไฟยุงไฟอะไรไฟกันยุง ไฟมะ ไฟมะไฟที่เขาไล่ยุงนะครับเขาเรียกไฟอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไฟดูดยุงนะครับก็ FC ท่านใดอยากช่วยก็ ส่งมาให้เลยครับ <laughs> ทัก 3-4 ดวงครับ ให้
ไม่ไปบ้านเหรอ
เดี๋ยวก็กลับบ้านครับผมมืดแล้วครับไปตัดหญ้าต่อครับ
เยอะแล้ว
ยุงเยอะแล้วครับ จะกลับบ้าน
เสาอยู่นี่มั่ง
ใช้ซองนึงก็ใช่
ไปนะ
โกบนตัวนาเซ็งบนขี้เฮ้ย ฮอนไทยเอออนกับบุญไม่
ทำไมเซ็งนะ
มาไอ้คำใส่จูใส่ขี้บุญทำไมไอ้บุญ ตัวยานี้กินดีครับผม เขาเรียกยาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ยา สุบ้านผมเขาเรียกว่า สมุย <laughs> บ้านผมนะครับแต่ภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออว่าจะมาตัดไปให้บัวเอง
วัวควายก็กินดีครับนี่ครับหญ้าอย่างนี้ครับช้างยิ่งชอบครับ ยิ่งแห้งยิ่งกินดีครับหญ้าอย่างนี้ครับ
มาเยอะ มาเด้อ
ดูครับวันนี้โอ้ ท้องป่องเลยครับ ต้องใส่ใจเขาสักนิดครับน้องสาวห้า ไม่เห็นหน้าควานไม่ได้ควาน คิดถึงควานครับ ไอ้ลูกชายผม ไอ้ลูกรัก มานี่มากลับบ้านเรามา มานี่เร็วมืดแล้วมา เดี๋ยวพี่คิดถึงมา นี่มา เลย เยอะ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  ก็ หนทางจะมืดแล้วครับผม ก็ ใช้ความสามารถในการเดินนะครับ ก็อาจจะไม่มืดมากนะครับ เยอะๆมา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  เฮ้ย เยอะท่านใดดูคลิปมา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  มามานี่มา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  เราเรียกเขาเพราะๆหน่อยครับ ลูกเสาห้าเขาชอบ เสียงเพราะๆ ท่านใดดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้น้องเสาห้านะครับผม ให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ ฝาก อะไรนะครับผมก็ลืม ฝาก อะไรครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งมามามา กดกระดิ่งรับคลิปต่อไปนะครับผม ก็อันนั้นก็แค่นี้ครับผม ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปน้องเสาห้านะครับผม สวัสดีครับ